สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะ แปลงครับแปลงคาบูครับ คาบู เครื่องครับรุ่นนี้คือรุ่น เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ เครื่องเดิมๆครับก็จะเป็นครับคาบู คาบูลูกลอยนะครับบูลูกลอยครับ ลูกค้าครับลูกค้าอยากได้ เป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ เครื่องนี้ก็เครื่องอยู่ร้านนะครับเครื่องผมนั่นแหละผม อ่าซ่อมไว้ครับซ่อมไว้ขายนะครับ ลูกค้าไม่เห็นก็อยากได้แต่ว่า อยากได้เป็นคาบูผ้าปั๊มครับ ให้ผมเปลี่ยนให้นะครับ ผมก็สั่งของสั่งอะไรมาครบเรียบร้อยครับก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ครับขั้นตอนการเปลี่ยนก็ ครับก็ดูไปครับดูตามผมไปนะครับ ทำไปพร้อมกันนะครับ ครับอันดับแรกเราก็ ถอด คาบูเก่าออกก่อนนะครับ ถอดชุด หม้อกรองอากาศออก ครับเห็นไหมครับคาบู คาบูเดิมๆนะครับ คาบูลูกลอยนะครับตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นคาบูตัวนี้ครับ เป็นคาบูผ้าปั๊มครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ ที แอล สี่สิบสาม นะครับ ที แอล สี่สิบสาม ครับ เอาถังกับคาบูออกพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราจะ เจาะ ถังนะครับ เจาะถังเพื่อใส่ชุดครับชุดนี้ครับ ชุดสายน้ำมันครับสายน้ำมันพร้อม กรองนะครับ ครับ ถอด คันเร่งออกนะครับ สายคันเร่งเราก็จะใช้ของเดิมๆนี่แหละครับ ถังน้ำมันก็ใช้ถังน้ำมันเดิมครับ เพิ่มเติมคือครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเพิ่มอะไรบ้างเดี๋ยวผมเอาสายคันเร่งออกก่อน ต่อคาบูตัวนี้ เราจะเปลี่ยนตัวต่อคาบูใหม่นะครับ ตัวต่อตัวนี้ครับใช้กับคาบูผ้าปั๊มนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะ ตัวต่อคาบูนะครับ ส่วนชุดรีดวาล์วครับเราก็ใช้ตัวเก่าครับ ครับเราก็ใช้น็อตตัวเก่าครับเปลี่ยนแต่ ตัวนี้ไม่ใช้นะครับชุด ตัวต่อคาบูของคาบูลูกลอยครับ ตัวนี้ใช้อยู่ครับ ชุดรีดวาล์วครับใช้ รีดวาล์วใช้ปะเก็นนี่ก็โอเอ่อปะเก็นก็โอเคครับปะเก็นยัง เป็นตัวเก่านะครับปะเก็นยังไม่ขาดยังไม่ชำรุดครับ ปะเก็นกับเครื่องก็โอเคครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอุปกรณ์ก่อนครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผม ไอ้นี่อยู่กับเครื่องเนาะไม่ต้องครับไอ้ตัวเพิ่มเติมคือครับหนึ่ง ชุด ต่อคาบูครับตัวต่อคาบูนะครับชุดต่อคาบูครับ สองครับ คาบูเรเตอร์ รุ่น ที แอล สี่สิบสาม นะครับรุ่นนี้นะครับต้องใช้รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ มันถึงจะเข้ากับ หน้าเป็นตัวต่อคาบูตัวนี้นะครับ ครับอันที่สามก็คือปะเก็นครับ ปะเก็นนี่ผมตัดเอานะครับถ้าถ้าสั่งก็สั่งของรุ่นเขาก็มีครับแต่ว่าผมตัดเอาเองครับ ปะเก็นปากคาบูครับผมแล้วก็ชุด ชุดหม้อกรองอากาศครับ ชุดหม้อกรองอากาศนี่ก็ใช้ของ ซี จี สองหกศูนย์ก็ได้ครับหรือของเครื่องพ่นยาเจ็ดหกเจ็ดก็ได้นะครับใช้ได้ครับ โอเคครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่เพิ่มมาคือสายน้ำมัน ชุดสายน้ำมันเข้าสายน้ำมันไหลกลับแล้วก็ลูกยางถังครับ ลูกยางถังนี่ผมจะใช้ของลูกยางถังของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า แหละครับ มันจะเป็นลูกยางที่ว่ามีขนาดเล็กที่สุดนะครับในบรรดาที่ ใช้ลูกยางถังด้วยกันนะครับ มันจะความโตครับความโตของลูกยางอยู่ที่ประมาณสักสิบหกมิลลิเมตรนะครับ โอเคครับสิบหกนะครับถ้าเป็นรุ่น รุ่นอื่นมันจะความโตครับความโตของลูกยางมันจะมันจะ มันจะใหญ่กว่านี้นะครับมันจะทำให้การเจาะถัง หาพื้นที่ในการเจาะถังยากนะครับ เราต้องใช้ลูกยางถังน้ำมันเล็กสุดครับใช้ของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ความยาวของสายครับสายที่ผมตัดไปแล้วนะครับตัดไปแล้วครับ ความครับความยาวของสายน้ำมันครับเข้าคาบูนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ เราดึงเอาส่วน ส่วนที่เข้าไปในถังน้ำมันครับสัก ประมาณเก้าเซนนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเก้าเซนนี่มันจะไปอยู่ตำแหน่งต่ำสุด ของถังน้ำมันพอดีนะครับ ถ้ายาวอะไรไปมันจะไป ไปอยู่ผิดตำแหน่งนะครับน้ำมันอ่าเราจะใช้ไม่หมดถังนะครับมันจะดูดไม่หมดนะครับ ประมาณนี้ครับสักเก้าเซนนะครับ ส่วนสาย ครับสายน้ำมันไหลกลับตัวนี้ครับ สีใสนะครับประมาณสามสิบห้าครับสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ โอเคครับ รู้ว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างแล้วครับต่อไปเราก็มาทำการ ครับ ประกอบชุดนี้ก่อนนะครับชุดรีดวาล์วครับ รีดวาล์วก็ประกอบไม่ถูกนะครับ เอาด้านนี้นะครับด้านนี้ลงข้างล่างครับ ด้านที่เป็นหัวสกรูตรงนี้อยู่บนนะครับ ครับลงล่างครับ ตัวนี้ก็ดูนะครับ เอาเบ้า ที่เป็นครับเบ้าใหญ่ๆนะครับเห็นไหมครับอยู่บนนะครับ โอเคครับอยู่บนแบบนี้นะครับ ใส่น็อตเข้าไปครับ ก็ขันให้แน่นพอสมควรนะครับ ตึงมือครับ ระวังครับระวังถ้าถ้าขัน แน่นมากครับ จะทำให้ไฟเบอร์ไอไฟเบอร์ตัวนี้ครับตัว ข้อต่อคาบูนี่มันจะ แตกครับ โอเคครับประกอบชุด ตัวต่อคาบูเรียบร้อยแล้วเรามาดูถังครับ ครับถัง ถังนี้ผมเจาะไปแล้วนะครับ เจาะไปแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเจาะไปแล้วครับ ก็เจาะก็ใช้ครับนี่ใช้ ดอกสว่านเกดีนะครับเจาะครับ เจาะให้อยู่ในล็อกที่ ล็อกสิบหกนะครับ ล็อกสิบหกมันจะมันจะเขียนให้ไหมตัวเลข ตัวเลขเห็นไหมครับตัวเลข ความโตครับอยู่ที่ล็อกสิบหก ล็อกสิบหกก็คว้านหน่อยๆนะครับล็อกสิบหก ครับ จะให้อย่าให้เลยไปถึงล็อกสิบแปดนะครับล็อกสิบแปดแล้วลูกยางมันจะหลวมนะครับ อยู่ที่ล็อกสิบหกครับ การเจาะก็ดูครับประมาณนี้ กะว่าถ้าเราครับ ประกอบ ยางถังน้ำมันเข้าไปแล้วครับไม่ให้ ยางตัวนี้ไปเบียด ไปถูกฝาน้ำมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดูเอาครับ กะเอานะครับ โอเคครับเจาะแล้วนะครับ ดูถังเก่าทำไงครับอุดนะครับเห็นไหมครับ อุด โดยครับ เราใช้ครับใช้สำลีสำลีอัดเข้าไปก่อนนะครับใส่ไป กดเข้าไปให้ ลึกเข้าไป จากปากปากรูสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอา ขี้กบ ที่ผมใช้ขี้กบนะครับขี้กบที่เขาใส่ไม้ละเอียดละเอียดครับ มาอัดไปในรูครับแล้วก็ใช้ กาวร้อนหยอดนะครับหยอด ครับพอมันแห้งมันก็อยู่แล้วครับ ที่เราใช้สำลีอัดก่อนเพราะว่าถ้าเรา เอาขี้กบ ใส่ไป <laughs> มันก็ ขี้กบมันก็ไหลลงในถังหมดนะครับเพราะว่า ขี้กบมันละเอียดนะครับเราต้องเอา สำลีครับสำลี อัดไปก่อนครับอัดไปกันไม่ให้ขี้กบมันมันไหลออกนะครับไหลไอไหลเข้าถังนะครับ แล้วเราก็เอากาวร้อนหยอดครับ ถ้าใครไม่มีขี้กบครับใช้ ผงซักฟอกก็ได้นะครับผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่ละเอียดละเอียดสักหน่อยนะครับ ใช้แทนขี้กบก็ได้เหมือนกันครับก็สมานดีนะครับ เจอกาวร้อนเข้าไปก็ ติดแน่นดีนะครับ โอเคแล้วครับอุดถังแล้วเจาะถังแล้วครับ ครับต่อไปเราก็ ประกอบครับชุด ชุดน้ำมันครับสายน้ำมันกองครับจะมีกองด้วยนะครับ กองผ้าสักหลาดนะครับกองละเอียด ใส่เข้าไปครับ ที่ผมบอกว่า เอาสายครับสายเข้าถังประมาณเก้า เก้าเซนก็เพื่อ ให้ตำแหน่งกองนี่ครับมันจะมาอยู่ประมาณนี้ ของถังนะครับมันจะตกอยู่ตรงนี้ครับส่วนนี้ต่ำสุดของถังนะครับ ปกติถังมันก็ต่ำสุดก็อยู่ที่นี้ใช่ไหมครับ อยู่ที่เดือยเดือยถังไอ้สายที่ น้ำมันออกนะครับตรงนี้เดือยมันครับ เราใส่สายก็ใส่ใส่เสร็จแล้วให้มันอยู่ประมาณอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ให้ตกอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าสายยาวไปมันก็จะขึ้นมานี่ครับขึ้นมานี่มันก็ดูดน้ำมันไม่หมดนะครับ น้ำมันมันก็จะมาค้างอยู่ส่วนที่ต่ำที่สุดนะ โอเคครับเข้าแล้วครับ ครับลองเปิดดูครับตำแหน่ง โอเคนะครับลูกอ่า ครับไอ้กองครับจะไปอยู่ครับ อยู่ตำแหน่งที่ผมว่าพอดีนะครับ มันจะได้ดูดน้ำมันหมดถังนะครับเวลาเราใช้งานครับ โอเคครับถังเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบนะครับ โอเคครับถังแน่นนะครับ ครับต่อไปก็ประกอบคาบูนะครับ น้ำมันเรียบร้อยครับ ครับเราครับ เอา cable tie นะครับ มาล็อกสายไว้ที่กับขา ขาตั้งเครื่องนะครับ เพื่อเก็บสายให้เป็นระเบียบนะครับ โอเคแล้วก็ใส่สายน้ำมันนะครับ สายดำครับสายดำน้ำมันเข้านะครับน้ำมันเข้าใส่ ทางน้ำมันเข้าครับผม สายน้ำมันเข้าอยู่อยู่รูด้านในนะครับรูด้านในครับ โอเคครับอันนี้สายน้ำมันไหลกลับใส่ด้านนอกรูด้านนอกครับ โอเค แล้วก็ใส่ ใส่สายคันเร่งนะครับ สายคันเร่ง สายคันเร่งเราก็ใช้ครับสายที่มากับเครื่องเลยนะครับ มันจะใช้กับคาบูได้พอดีนะครับแต่ว่ามันจะไม่ตรงครับเป็นงอๆไม่เป็นไรครับก็ใช้ได้ครับ ขอให้ใช้ได้เร่งได้ก็โอเคนะครับ ครับใส่ชุด หม้อกรองครับ ครับน็อตนี่ก็ เราก็ใช้น็อตใหม่นะครับน็อตเก่าที่ใช้กับคาบู ถ้วยมันจะยาวนะครับเราต้องหาน็อตใหม่มาครับให้พอดีกับ คาบูนะครับ ใช้ตัวเดิมไม่ได้นะครับน็อตเดิมไม่ได้มันจะยาวครับยาว อ๋อปะเก็นนะจะลืมปะเก็นนะครับ ปะเก็นนะครับใส่ให้ถูกทางนะครับ ให้รู รูที่ปะเก็นมันตรงกับรูตัวนี้นะครับ ตัว ตัวต่อขบูนะครับให้ตรงกันนะครับ ขันให้แน่นสักหน่อยนะครับ การฟิวนะครับ โอเคแล้วครับ อ่าโอเคครับผม เราจะมาทดสอบกันนะครับประกอบเรียบร้อย เช็คดูสายน้ำมัน โอเค ครับเติมน้ำมันแล้วก็ทำการครับแยก ครับโอเคครับประมาณนี้นะครับ แยกสัก หกเจ็ด เจ็ดครั้งนะครับ โอเคเราจะมาทำการทดสอบครับ ทดสอบ คาบูผ้าปั๊มครับ มันจะติดง่ายไหมครับมันจะแรงเหมือน คาบู ลูกลอยไหมครับโอเคนะครับเรียบร้อย เปิดสวิตช์ครับเอาเอาโช้คขึ้นก่อนนะครับสตาร์ท โอเคคือนะครับเอาโช้คลงนะครับทำท่าจะติดแล้วเอาลงเลยครับ ครับก็โอเคแล้วครับ แรงดีนะครับอัตราเร่งนะครับใกล้เคียงกับ เครื่องเดิมๆครับเดิมๆที่เป็น คาบูลูกลอยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะ ทำการเอาไปทดสอบนะครับ เอาไปทดสอบเอาไปตัดครับเอาไปตัดหญ้า กับรุ่น เดิมๆครับรุ่นที่ไม่เปลี่ยนคาบูนะครับ โดยการ เติมน้ำมันครับเติมน้ำมันเท่ากันแล้วก็ตัดดูว่า เครื่องไหนจะดับก่อนครับเครื่องเครื่องไหนดับก่อนก็แสดงว่า เครื่องนั้นกินน้ำมันกว่าครับประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ